สวัสดีครับ อยู่กับผม UNKNOWN PARTY กลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้เราจะมารีวิว สี Vallejo เป็นสีเคลือบนะครับ เป็นสีเคลือบด้านและด้านสุดยอด นี่ตัวนี้ matte นี่เป็นโพลีเทน แล้วก็ ultra matte โพลีเทน อันนี้คือด้านธรรมดา อันนี้คือด้านแบบสุดยอดนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นอย่างไร
ยินดีต้อนรับสู่ Unknown Party ช่องที่ใจเห็นเรื่องเดียวเกมของ
ใครที่เป็นสาย Warhammer หรือว่าใช้สีทาสีอะไรจะรู้จักยี่ห้อนี้เป็นอย่างดีครับ สีวาเลโจ สีนี้มีคุณภาพนะ หาซื้อง่ายราคาก็ไม่สูงมาก ที่ซื้อมานี่ขวดประมาณประมาณร้อยนะเก้าสิบกว่าบาท ก็เลยแบบแล้วก็ไปเจอแบบมีตัวด้านธรรมดาเป็น matte แล้วก็มีตัว ultra matte ก็เลยสงสัยขึ้นมาว่ามันต่างกันยังไง หลายๆคนก็คงจะอยากรู้เหมือนกันใช่ไหมครับว่าต่างกันยังไงวันนี้ผมก็เลยไปลองมาแล้วนี่ อันนี้คือผมไปทำการทดลองสีมาเรียบร้อยทั้งการพ่นและการทา อันนี้สีเดิมมันจะเป็นสีดำนี่ อันนี้คือผมพ่นสีดำไว้ อันนี้คือสีสีดำธรรมดานะ ยังไม่ได้เคลือบนะ พอเคลือบแล้วฝั่งด้านนี้จะเป็นสีแบบเคลือบ ultra matte หรือว่าแบบด้านด้านพิเศษแล้วกัน แล้วก็อันนี้เป็นด้านธรรมดา สี matte อันนี้ข้างบนเป็นแบบพ่น ข้างล่างเป็นแบบทา อันนี้ อันนี้ อันนี้จะเห็นไหมถ้ามองถ้ามองในกล้องอ่ะอาจจะไม่เห็นความต่างมากนะ จะให้ดูมันเนี่ยผิวสัมผัสอ่ะ ตัวตัวด้านพิเศษอ่ะจะรู้สึกว่ามีความเป็นยางด้วยนะ จับแล้วยางยางหน่อย แต่ตัวเนี้ยจะจะเหมือนสีด้านทั่วๆไป ถ้าเกิดใครเคยใช้แบบพ่นเคลือบด้านอย่างเงี้ย ผิวสัมผัสจะความรู้สึกแบบด้านธรรมดา หรือเอาง่ายๆแบบใครอยากรู้ว่าด้านมันเป็นยังด้านแบบด้านธรรมดาเป็นยังไงลองลองไปหาหมวกกันน็อกที่เขาเป็นสีด้านก็ได้ หรือว่ารถที่เป็นสีด้านก็ได้ ลองไปลูบๆดูมันจะอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ มีความลื่น แต่ไอตัวเนี้ยจะมีความหนืดกว่า และสีมันจะจะออกแบบมัวมัวทึบๆกว่า มันอยู่ที่ผิวสัมผัสเลยนะ อันนี้แบบทายิ่งทาทาหนาแล้วมันยิ่งเหมือนยางเลยอ่ะ อันเนี้ย อันนี้ก็เหมือนเคลือบสีเคลือบธรรมดา ถ้าเทียบอันนี้ อันนี้จะลื่นๆเลย ถ้าถ้าไม่ได้เคลือบนะ ใครที่กำลังอยากรู้ว่ามันต่างกันยังไงวันนี้เราเอามาเทสให้เรียบร้อยแล้วครับผม ตัวฝั่งนี้คือนี่ตัวนี้ ultra matte ฝั่งนี้คือ matte ธรรมดา ข้างบนเป็นการพ่น ข้างล่างเป็นการทาพ่นมันก็จะเนียนหน่อย เดี๋ยวจะพยายามให้ดูชัดๆนะ ถามว่าชอบแบบไหน ถ้าเอาไปทำสีโมเดลอะตัว matte ธรรมดาน่าจะพอกำลังสวย แต่ถ้าเอาไปพ่นพวกของใช้ที่มันเป็นด้านๆนะ แบบใครอาจจะอยากซ่อมสีด้านอะ แล้วแบบความรู้สึกเดิมมันเป็นความรู้สึกที่เราจับแล้วมันเหมือนยางอะแนะนำตัว Ultra ไปเลย ความรู้สึกมันใช่เลย เพราะผมมีมีเคสเคสโทรศัพท์อะเป็นแบบด้าน แล้วมันมันถลอกไปมันก็เลยแบบเห็นเหมือนเนื้อพลาสติกข้างในที่มันเป็นใสๆ ก็เลยอยากหาตัวที่จะมาซ่อมมาลองก็เลยอ่ะได้ได้เลย เพราะว่าตอนแรกไม่รู้ว่าจะซื้ออันไหนดี หลายๆคนก็คงคิดเหมือนกันว่าควรซื้ออันไหนดี วันนี้ผมก็เลยอ่ะ จัดมาลองให้ดูกันเลยว่าแบบไหนดี ถ้าไปพ่นเคสคงจะเป็นตัว Ultra เพราะมันเป็นความรู้สึกยางๆเพราะเคสที่ผมใช้อ่ะมันก็เป็นความรู้สึกยางๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเคสมาให้ดูดีกว่า นี่ อันนี้เป็นตัวเคส จะเอามาซ่อมเนี่ย พวกแถวๆเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมที่มันเป็นรอย เนี่ย ถ้าเทียบกัน ถ้าเทียบกันสี สีด้านธรรมดาก็พอได้นะ แต่ว่าถ้าใช้สีสี matte น่าจะถ้าถ้าสัมผัสอะ เหมือนสี matte แต่ถ้าสีสีใครเคยใช้สีด้านธรรมดา ความรู้สึก matte ก็คือด้านธรรมดาจริงๆอะแบบมันก็คือ matte ธรรมดาไปเลย แต่ถ้าเกิดใครใครอยากได้แบบสัมผัสแบบเมื่อกี้ที่เราความรู้สึกบางครั้งเราจับเป็นยางมันอาจจะไม่ใช่ยางนะมันอาจจะเป็นเนี่ยพวกสี สีโพลี โพลีเทนเนี่ยพวกสีด้านโพลีเทนเขาเคลือบมา น่าจะเป็นตัวนี้ ผมก็คงต้องใช้ตัวนี้ถ้าจะซ่อมไอ้ตัวเมื่อกี้นะแล้วแต่งานที่เราจะเลือกใช้แล้วกันครับผม มันอยู่ที่เนื้อสัมผัสเลยความต่างก็ไม่ต่างมากแต่อันนี้จะออกแบบมัวๆกว่าหน่อยนิดนึง โอเค วันนี้ก็มารีวิวให้ดูกันแล้วครับ จะได้หายสงสัย เอาไปเลือกใช้ได้เลยสำหรับใครที่กำลังมองหาคงเป็นประโยชน์ สำหรับใครที่เป็นสายทำสีหรือชอบพ่นสี หรือว่าจะเอาไปซ่อมอุปกรณ์ที่เราใช้ให้มันดูแบบกลับไปสภาพปกติ ตัวนี้ก็โอเคดีครับผมใช้ได้แล้วมียี่ห้อแล้วมันก็มาตรฐานแน่นอน ไปแล้วครับวันนี้มารีวิวสั้นๆให้ได้ดู ผมจะได้ตัวผมเองก็จะได้หายสงสัยและอาจจะ หลายๆคนที่กำลังจะซื้อก็อาจจะได้ข้อหายสงสัยไปด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม นี่ อันนี้นะจ๊ะอันนี้นะจ๊ะ นี่